สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาพบกับรายการเกษตรอุดรออนทัวร์นะคะ กับดิฉันนางจันจิราปาลกวงศ์นักวิชาการส่งเสริมการเกษตรปฏิบัติการจากสำนักงานเกษตรอำเภอศรีธาตุนะคะ โดยในวันนี้นะคะเราก็มาอยู่ที่สวนอินทผลัมสวนคุณแม่พัชรีพรนะคะ บ้านราชสมบูรณ์นะคะอำเภอศรีธาตุนะคะ ซึ่งเรานะคะในวันนี้จะมาอยู่กับเจ้าของสวนนะคะ ผู้ที่ปลูกอินทผลัมนะคะ บนพื้นที่กว่า ห้า ไร่ก็คือคุณพ่อสุพจน์และก็คุณแม่พัชรีพรนะคะ ก่อนที่เราจะเข้าไปชมในสวนนะคะ เดี๋ยวเราจะมาพบกับเจ้าของสวนทั้งสองท่านนะคะ เดี๋ยวให้ทั้งสองท่านนะคะ ช่วยแนะนำตัวนะคะ แล้วก็พาชมสวนด้วยค่ะ
ครับ สวัสดีครับ ผมสุพจน์สุวรรณภักดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ คุณครูพัชรีพร สุวรรณภักดีค่ะ
ค่ะ เดี๋ยวเราไปชมทางสวนกันนะคะว่าคุณพ่อนะคะมีเทคนิคในการปลูกอินทผลัมยังไงให้ได้ผลผลิตที่มีคุณภาพดีนะคะ
ก่อนอื่นขอออกตัวก่อนนะครับว่าไม่ใช่เกษตรกรมืออาชีพ
ค่ะ
แต่เป็นการทำงานครั้งแรกเลย แรงบันดาลใจก็คือทำเพื่อเป็นการพักผ่อน
ค่ะ
และอีกประการหนึ่งหลังจากเกษียณอายุราชการมาแล้ว ก็ไม่รู้จะทำอะไรมีสวนอยู่มีพื้นที่อยู่บริเวณหนึ่ง และคุณแม่เป็นคนที่ชอบทานอินทผลัม
ค่ะ
ถึงแม้เราจะไม่มีเราก็ไปซื้ออยู่เรื่อย
ค่ะ
ครั้งแรกในการลงก็คือปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ ในช่วงเดือนสิงหาคม
ค่ะก็ประมาณสี่ปี
แล้วก็เปิด YouTube ศึกษาเปิดเอกสารตำราศึกษาก็เลยได้เตรียมหลุม
ค่ะ
แล้วก็ปลูกมามี พันธุ์จากแลบต่างๆที่คุณแม่เป็นผู้ที่สั่งซื้อ เพราะว่าถึงเรื่องของพันธุ์ต่างๆ คุณแม่เป็นผู้ติดตาม คุณแม่ พอที่จะบอกว่าได้มาจากไหนบ้าง ผมมีหน้าที่ในการขุดหลุม
ค่ะ โอเคค่ะ
<laughs> ในการปลูก
ก็เดี๋ยวเรา
และก็ดูแลครับ
นะคะก็จะขอสอบถามถึงวิธีการทั้งหมดจากทั้งสองท่านนะคะ
คุณแม่
แล้วในเรื่องของสายพันธุ์ที่เราปลูกอะคะ ตอนนี้เราปลูกสายพันธุ์อะไรบ้างคะ
ตอนนี้นะคะที่สวนเราก็จะมีพันธุ์บาฮี
ค่ะบาฮี
อันนี้คือพันธุ์บาฮีนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ พันธุ์ฟูดารี่ค่ะ อันนี้ฟูดารี่นะคะ
ฟูดารี่สองพันธุ์นี่แตกต่างกันยังไงคะแม่
รู้สึกว่าอันนี้เราก็ทดลองนะคะ พันธุ์บาฮีนี่จะจะมีรสชาติ หวานแล้วก็กรอบนะคะ
หวาน ค่ะ
แต่ว่าฟูดารี่รู้สึกว่าจะ เปลือกจะหนา
ค่ะ
หนากว่าบาฮีนะ
ผลผลนี่คือสีเหลืองเหมือนกันไหมคะ
เหลืองเหมือนกันค่ะ
เหลืองเหมือนกันต่างกันที่รสชาติค่ะ
ค่ะแต่แต่ แต่แต่รูปรูปน่ะ ไอบาฮีจะกลมแล้วก็
ค่ะ
ฟูดารี่จะเป็นรี
อ๋อค่ะ
อ่า ค่ะ แล้วก็จะมีมีพันธุ์
คนไอซี่
โคเนซี่
โคไนซี่ <laughs> ตอนนี้ก็คือที่สวนมีอยู่
จำไม่ได้
สามพัน นะคะ บาฮีนะคะหลักๆ
หลักๆประมาณนั้น
สามพัน
ค่ะ
แล้วแล้วต้นกล้าพันธุ์นี้เอ่อทางเราได้มาจากยังไงคะเพาะเมล็ดเองไหมคะ หรือว่าซื้อเป็นต้นกล้ามา หรือว่าซื้อแบบเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อมาค่ะ
เราจะมีอยู่สองประเภทอยู่ในสวนเนี่ยนะครับคือพันธุ์ที่เพาะเมล็ด
ค่ะ
แต่เราไม่ได้เพาะเองแต่เราซื้อมาจากสวนที่เราไปเห็นเขาปลูกแล้วก็ได้ผลผลิตเลี้ยง
ค่ะ ค่ะราคาที่ซื้อมาเป็นยังไงบ้างคะ
ครับ ต้นละ
ต้นละสอง
ตอนละถ้า
สองร้อย
ปีรู้สึกว่าปีที่เราเราลงน่ะพันมันจะมีราคาแพง สองพันหก แล้วก็สองพันสองพันขึ้นน่ะราคา
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ ราคาจะแพง
อืม
แต่ช่วงนี้รู้สึกว่ามันจะตลาดก็มันมันกว้าง
ค่ะ
เออราคาต้นก็จะลดลง
ค่ะ
เหลือพันกว่าบาทเดี๋ยวนี้
ค่ะทีนี้จะถามถึงเรื่องเอ่อมันเนื่องจากว่ามันจะมีต้นลักษณะที่เป็นพุ่มใช่ไหมคะคุณพ่อแล้วเอ่อระยะห่างที่เหมาะสมที่เราสมควรจะปลูกอะค่ะต้องระยะห่างประมาณกี่เมตรคะ
ซึ่งที่จริงมันก็แล้วแต่เจ้าของสวนที่จะปลูกนะครับเขาก็จะมีเกณฑ์
ค่ะ
มีอะไรของเขาอยู่เป็นมาตรฐานเป็นแบบหลักวิชาแต่เราคิดว่าเมื่อมันมีพุ่มออกมากว้างอยู่ลักษณะแบบนี้ ในสวนของเราน่าจะเหมาะที่หกคูณเจ็ดเมตร
ค่ะ
เราก็เลยใช้ขนาดหกคูณเจ็ดเมตร
ค่ะหกคูณเจ็ด
บางสวนก็หกคูณหกหรือหกคูณห้าแต่เราใช้หกคูณเจ็ดเมตรพอออกมาในลักษณะนี้เราก็ยังคิดว่ามันยังถี่เกินไปอยู่ตอนปลูกเล็กๆก็นึกว่ามันหักแต่พอมันออกมาในลักษณะมีพุ่มออกมา
ค่ะ
แบบนี้เราก็ถือว่าพอดี
ไว้สำหรับเวลารถเกษตรเราจะเอ่อ วิ่ง
วิ่ง
เออใส่ปุ๋ยหรือใส่ยังไงนี่เรามันมันก็สะดวกแบบใบมันจะได้ไม่ไม่ชนกัน
ใส่ปุ๋ยใส่อะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ อ่า ค่ะเอ่อ
ส่วนเราก็หกคูณเจ็ดประมาณ
ค่ะ ส่วนในเรื่องของการบำรุงดูแลรักษาค่ะ ระบบการให้น้ำของเราความถี่ในการให้น้ำปริมาณน้ำนี่สมควรที่จะให้ปริมาณเท่าไหนได้คะต่อต่อครั้งอะค่ะ
แต่ถึงแม้เขาจะเป็นพืชทะเลทราย เขาบอกว่าเป็นพืชทะเลทราย
ค่ะ
ทนความแห้งแล้ง แต่อย่างน้อยที่สุดมันต้องมีน้ำนะครับการปลูกของเราเพราะฉะนั้นในระบบของน้ำเราเจาะน้ำบาดาล
ค่ะใช่ค่ะ อืม มีน้ำบาดาล
ถ้าเราใช้น้ำประปาคงไม่ได้เพราะต้นทุนจะสูง
ค่ะ
เราจึงเจาะน้ำบาดาลนะครับคือเราให้น้ำวันหนึ่งเช้าเย็นเลยนะครับ
ค่ะ
เช้าเย็นเลยตอนเช้าก็เปิดปล่อยน้ำตอนเย็นก็เปิดปล่อยน้ำก็อยู่ประมาณถ้าหากเป็นร่องในลักษณะแบบนี้มันจะได้ประมาณห้าต้นเราก็จะปล่อยน้ำออกไปอยู่ประมาณยี่สิบนาที
นานไหมคะเป็นชั่วโมงไหมคะ หรือว่าเป็นนาที ค่ะ
แล้วทีนี้การให้ปุ๋ยเราก็ให้ปุ๋ยคอก
ปุ๋ยคอกเป็นหลักใช่ไหมคะ
ปุ๋ยคอกธรรมดาครับปุ๋ยคอกเป็นหลักส่วนปุ๋ยเคมีแล้วก็ใช้สูตรสิบห้า สิบห้าเป็นหลัก
สูตรเสมอค่ะ
ครับสูตรเสมอ
บำรุง
ค่ะ
ประมาณต้นละประมาณกิโลหนึ่งพอฤดูที่มันจะออกช่อ
ต้น
ต้นเดือนมกรามกรากุมภามีนา เราจะให้ปุ๋ยคอกอีกประเภทหนึ่งก็คือปุ๋ยขี้ไก่
อืมค่ะ
ปุ๋ยขี้ไก่จะให้ผลเป็นปุ๋ยขี้ไก่แห้งใส่ต้นหนึ่งประมาณต้นละกระสอบเพื่อที่จะบำรุงผลของมันก็เลยออกผลมาลักษณะแบบนี้นะครับโดยสวนของเรา ไม่ใช้สารเคมีไม่พ่นอะไรทั้งสิ้นนะค้รับเพราะเรามีแนวคิดใน
โอ เป็น อินทรีย์
ในเรื่องของการอยู่การกินที่ปลอดเคมี
ค่ะ
พอได้ผลผลิตมาเมื่อตัวเองได้กินได้รับประทานเรียบร้อยแล้ว ให้ชุมชนเนี่ยได้รับประทานเขาจะปลอดสารเคมีอีกด้วย เพราะจุดประสงค์หลักของเราก็คือเป็นครัวชุมชน เป็นครัวท้องถิ่นนะครับ
ค่ะ
เรามุ่งหวังไม่ได้มุ่งหวังเป็นแบบพาณิชย์ต้องให้มั่งคั่งให้ร่ำรวยออกไปขายปริมาณมากๆ แต่เราให้พี่ให้น้องให้ชุมชนของเรานะครับ ในหมู่บ้านในตำบลหรือในอำเภอของเราได้กินอาหารแบบนี้ เรามีจุดประสงค์ขอให้เป็นครัวท้องถิ่นประมาณนั้นนะครับ
ค่ะ เมื่อเราลงลงปลูกแล้วใช่ไหมคะต้องใช้ระยะเวลากี่ปีคะอ่าถึงจะได้เป็นผลผลิตอะค่ะคุณพ่อ
พูดถึงการเริ่มที่สวนของเรานะครับ เมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม
ค่ะ
ที่เราไปได้ต้นพันธุ์มา สิบ ต้นตามที่ว่าเนี่ย
ค่ะ
พอเมล็ด พอมาถึงในช่วงเดือนสิงหาคมก็คือฝนนะครับ เราก็เริ่มลงเลย เริ่มลงในเดือนสิงหาคมที่มีฝน ชุดแรกตั้งแต่ปี หกสาม จะเริ่มมาออกผลผลิตเมื่อปีที่แล้วเนาะ ปีก่อน
ปีหกหกหกห้า
ครับ หกห้าหกห้า
ประมาณสองปี
จะเริ่มเห็นแล้ว
ค่ะ
ห้าไม่ไม่เยอะ
ครับ
ค่ะ
จะเริ่มออกผลแล้ว
ก็ประมาณสามปี
แล้วมันก็จะมีทั้งตัวผู้และตัวเมีย
ค่ะตัวผู้
ในชุดนั้นเพาะเมล็ด เพราะเขาไม่ได้รับประกันว่าผู้หรือเมีย แต่มีตัวผู้ขึ้นมา อยู่ประมาณ ห้าหกต้น แล้วก็ได้เกสรจากตัวนั้นแหละ
ค่ะ
ตัว
ค่ะ
มีดอก
ตัวผู้มันจะเป็นพุ่ม
จะมีดอกเป็นค่ะ
ลักษณะเป็นพุ่ม นะครับเหมือนพานพุ่ม แล้วก็พอมันได้ อายุเต็มที่มันก็จะแตกออก
ค่ะ
ในช่วงนั้นเราก็ต้องหาเวลาไปใช้ถุงพลาสติกก่อน แบบง่ายๆเลย เราไปคลุม
ค่ะ
คลุมแล้วก็ตัด ตัดมา แล้วเข้าไปในห้องที่ไม่มีลม เคาะ เคาะเคาะเคาะ
ขอ
มันจะเป็นฝุ่นเหมือน ฝุ่นแป้งนะครับ เหมือนแป้งเลย แต่มันจะละเอียดกว่าแป้งอีกทีหนึ่ง
ค่ะ
แล้วก็พอได้สะสมไว้แล้ว มันจะอีกช่วงเกือบเดือน หรือเกือบยี่สิบวัน เกสรตัวเมียถึงจะออก
อ๋อ
เกสรตัวเมียมันจะแทงขึ้นมาเหมือนรวงข้าว มัน
ค่ะ
ในลักษณะของของจันตัวเมียมันจะเป็นเหมือนเหมือนดาบ
จะไม่
มันยาวๆแต่ของตัวผู้มันจะเป็น
อ๋อค่ะ อืม
เป็นแบบ
พุ่ม
เป็นเป็นเป็นตูมตูม
ค่ะ ก็คือเราเราทีหลังเราก็ต้องมาช่วยในเรื่องของการผสมเกสรใช่ไหมคะเพราะว่าถ้าใช้วิธีทางธรรมชาติอาจจะได้ผลผลิตที่ไม่ดีนะคะอาจจะไม่เพียงพอใช่ไหม
ครับ ครับ ไม่ได้เลยแหละ ถ้าพูดพูดตรงๆไม่ได้
ไม่ได้เลยใช่ไหมคะ
เพราะมันไม่ ออกมาพร้อมเพรียงกัน
อืมค่ะ
มันไม่ได้อยู่ในต้นเดียวกัน เกสรผู้เลยไม่ตัวผู้ออกแล้วก็ร่วงทิ้งหมดแล้ว
ค่ะ
แล้วตัวเมียถึงออก
อ๋อมันออกหลังจากนั้นก็ประมาณหนึ่งเดือนก็เวลาไม่ไม่ชนกันค่ะ
ครับครับ มันไม่ได้ออกพร้อมๆกัน ครับมันไม่ได้ออกพร้อมๆกัน แล้วต้องเก็บเกสรไว้ก่อน พอตัวเมียออกมา มันลักษณะคล้ายดาบหรือเหมือนรวงข้าวเนี่ยครับ มันก็จะแตกครับ
ค่ะ
เราก็จะไปเปิด เปิดตัวที่เป็นเปลือกหุ้ม
ค่ะ
เปิดเปลือกหุ้มออกเสร็จแล้วก็ขยายตัวไอ้เกสรที่เป็นเม็ดเป็นเม็ดเป็นเม็ดเป็นข้าวติดอยู่นะ แล้วเอาเกสรตัวผู้แรกๆเรามาเคาะใส่ แต่ต่อมาเราบอกมันติดไม่ดี แล้วก็พัฒนาการมาใส่ไอ้น้ำใส่ฟอกกี้พ่น
ต้นค่ะ
พอมัน มันติดเรียบร้อยแล้วเราก็ห่อไว้
ห่อ พอห่อไว้แล้วก็คือจะได้มาเป็นผลผลิตแบบนี้ใช่ไหมคะ
ครับ
เดี๋ยวมาดูผลผลิตนะคะว่าว่าเป็นยังไงนะคะ ค่ะ อันนี้นะคะเราก็มาดูผลผลิตนะคะของทางทางสวนนะคะ เดี๋ยวให้คุณพ่ออธิบายหน่อยนะคะว่าวิธีการจัดการนะคะ เมื่อเราผสมของเกสรตัวผู้กับตัวเมียแล้วนะคะ เราต้องดูแลยังไงต่อนะคะ
ตอนแรกที่เรา เห็นผลผลิตออกมาเมื่อผสมเรียบร้อยแล้วก็นึกว่าให้เหลือไว้เยอะๆจะได้ผลผลิตมากๆแต่เมื่อผ่านประสบการณ์มาปีหนึ่งปีที่สองแล้วแล้วก็เรียนรู้จากสวนอื่นๆแล้วก็แลกเปลี่ยนเรียนรู้กับมวลสมาชิกแล้วก็
ค่ะ
ควรที่จะ และเลาะไอ้พวกนี้ออกนะครับที่มันอยู่โคนออกมาแล้วก็ปลายปลายเราตัดนะครับ
ค่ะ อืมค่ะ
ให้เหลืออยู่ ก้านขนาดนี้อยู่ประมาณสักสิบสอง
สิบสองผล
หรือถ้าให้ดีอะไรบางส่วนเขาไม่เสียดายเขาให้เหลือแปดถึงเก้า
ค่ะ
อยู่ประมาณนั้นแล้วมันก็จะโต
ค่ะ เพราะว่าถ้าเราเอาไว้เยอะๆมันก็จะไปแย่งอาหารกันนะคะผลมันก็จะไม่โตนะคะ
ใช่ครับ
แล้วก็เรื่องของโรคแมลงอะไรอย่างนี้ก็จะมาเป็นปัญหาด้วยนะคะค่ะ
ครับ
แล้วแล้วแล้วมันจะมีผลที่เอ่อที่ที่ไม่สมบูรณ์มันก็จะหลุดร่วงเองทำทำตามธรรมชาติใช่ไหมคะอันนี้
ไม่สมบูรณ์หนึ่งหลุดร่วงตามธรรมชาติสองคนช่วยที่จะเด็ดออกโดยเฉพาะคุณแม่หลังจากเลิกงานมาท่านก็จะมาดูแลตาม
อืม ค่ะ
เนี่ยเราปล่อยไว้มากเกินไปนะครับ
ค่ะ
คุณแม่ก็จะมาเด็ดเด็ดตั้งแต่ เม็ดเท่านิ้วก้อยนะครับเด็ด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 ออกไปอันนี้คุณแม่ทำไม่ทันเราไม่ได้ไอ้ว่าจ้างคนงานเราทำ
ค่ะ ค่ะทำกันเอง
เองครับสองคนนี่แหละนึกได้ออกมาได้ผลผลิตลักษณะแบบนี้
ค่ะ ในเรื่องของผลผลิตอะค่ะคุณพ่อต่อต้นนี้เราได้ประมาณกี่กิโลกรัมคะแล้วก็ปีนี้คาดว่าผลผลิตจะเป็นไปตามเป้าหมายที่เราตั้งไว้ไหมคะ
เราปลูกอินทผลัมครั้งแรกๆเลยคือเราไม่มีประสบการณ์เป็นมือใหม่เรานึกว่ามันจะออกมาเป็นแค่จัดสองจัน
ค่ะ
แต่ทีนี้มันไม่ได้แค่นั้นนะครับ ต้นหนึ่งจะออกอยู่ประมาณแปดถึงสิบจันก็มีนะครับเพราะฉะนั้นแปดถึงสิบจัน
ค่ะ
พอได้ออกมาเมื่อบริบาลเรียบร้อย ปริมาณของน้ำหนักที่ได้ออกมานะครับ ต้นหนึ่งนะครับแรกๆเราคิดว่ามันจะออกมาหนึ่งหรือสองจันแต่ที่จริงแล้วมันออกมาถึงแปดถึงสิบจันเลยนะครับนี่คือจันที่แทงขึ้นมาแทงขึ้นมา
ค่ะ
เมื่อเราบริบาลได้แล้วเห็นไหมครับ แปดถึงสิบจันในแต่ละต้นนี้ ผลผลิตออกมาห้าถึงแปดกิโลกรัมแต่ไม่ต่ำกว่าเจ็ดนะครับถ้าจะ
ค่ะ
ถัวเฉลี่ยแล้วคือเจ็ดกิโลกรัมต่อจัดนี่แหละนะครับเพราะฉะนั้นเมื่อเราได้มาแล้วการไปแพ็กเกจหรือคนที่มาซื้อเหมาจันก็ได้ไปตามแบบนี้
อืม ค่ะ
เพราะฉะนั้นถ้าตีเฉลี่ยรวมในเรื่องของการประมาณนะครับ เราให้แปดจัน แปดจันแล้วก็จันละ ห้ากิโล
ก็ประมาณ
ก็ตกไปต้นหนึ่งสี่สิบถึงห้าสิบกิโลกรัม
สิบกิโลกรัม
ครับ อยู่ประมาณนี้
ประมาณนี้ใช่ไหมคะในเรื่องของการตลาดนะคะ
ครับ
ตอนนี้เรามีช่องทางการขายสินค้าทางช่องทางไหนบ้างคะ
ถ้าพูดถึงการตลาดจุดแรกที่เราทำสวนขึ้นมาเนี่ยครับจุดประสงค์แรกเลยคือทำเพื่อหนึ่งพักผ่อนหย่อนใจสองเพื่อได้ผลผลิตมารับประทานเองในครอบครัว
ค่ะ
แต่พอหลังจากที่มีผลผลิตออกมาแบบนั้นแล้วครั้นเราจะไม่แบ่งปันก็กระไรอยู่ราคาที่จะตั้งไว้สำหรับขายในชุมชนอยู่ซึ่งจะให้คุณครูพัชริพรเนี่ยนะครับบอกว่าท่านขายเท่าไหร่ก็เป็นผู้ที่ขายเอง
อ่า <laughs> ฝ่ายการตลาดว่ายังไงคะขาย
ค่ะ สำหรับไอ้ต้นปีนะคะ ช่วงที่ออก อ่า ต้นๆน่ะ เราก็จะขายกิโลละสามร้อย
ค่ะสามร้อย
ค่ะ สำหรับเนื้อเยื่อนะคะอ่าเพาะเมล็ดเราก็จะขายกิโลละสองร้อยค่ะ
ค่ะ
มันก็จะแตกต่างกัน
อ่า
เพราะว่าพวกไอ้รสชาติ แล้วก็ความอร่อยมันก็จะแตกต่างกันเนาะเราก็จะขาย
ค่ะ
ทีนี้พอมา ปลายๆอ่ามันจะใกล้จะหมดแล้ว รู้สึกว่าอินทผลัมมันจะออกเยอะ
ค่ะ
ตลาดมาชนกันเยอะออกเยอะ ช่วงนี้ก็อยู่ที่กิโลละกิโลกรัมละสองร้อยบาท
ค่ะ
ค่ะ
มีช่องทางขายทางออนไลน์ไหมคะ หรือว่าขายหน้าสวนอย่างเดียวอย่างเงี้ยค่ะคุณแม่
ช่องช่องทางการขายนะคะ ขายให้กับชุมชนของเรา แล้วก็เพื่อนๆที่ที่เอ่อติดตามเรามาเขาก็จะมาซื้ออยู่หน้าสวน แล้วก็ มีช่องทางทาง ออนไลน์ด้วย
ค่ะ
และสำคัญ Facebook มี
ทางเฟซบุ๊ก
Facebook ถ้าพวกเราจะถ่ายรูปพูดง่ายๆก็คืออวดผลผลิตกันนั่นแหละนะครับ
<laughs> ค่ะ
บางทีเราก็ถ่ายรูปนั่นรูปนี้เมื่อมี Facebook ประมาณนี้ก็จะ สั่งเข้ามาสั่งเข้ามาก็จะพากันบันทึกแล้วก็ส่งส่งส่งเข้ามาให้คุณแม่บ้าน
ส่งทาง
อ๋อค่ะ
เก็บเก็บขึ้นมาก็ส่งทาง
ไปรษณีย์
ส่งไปรษณีย์ค่ะมีขายออนไลน์
ไปรษณีย์แล้วก็ส่งไปมหาสารคามหัวหินหรือมัญจาคีรีซึ่งเป็นญาติญาติกันนะครับ
ค่ะ
ซึ่งท่านก็พร้อมที่จะจ่ายค่าขนส่ง
อ๋อค่ะ
นะครับ
หลังจากที่เราได้ไปเดินเยี่ยมชมสวนนะคะ แล้วก็ได้ทราบถึงวิธีการปลูก วิธีการเก็บเกี่ยว วิธีการเก็บรักษานะคะ รวมถึงช่องทางการผลิตนะคะ ทีนี้ถ้าหากว่ามีผู้สนใจนะคะ จะเข้ามาเยี่ยมชมสวน แล้วก็เข้ามาซื้อผลิตภัณฑ์ที่สวน สามารถติดต่อได้ทางช่องทางไหนบ้างคะ
ชื่อสวนนะครับ สวน อินทผลัมสวนพัชริพร ยินดีต้อนรับนะครับที่บ้านราชสมบูรณ์ตำบลตาดทองอำเภอศรีธาตุจังหวัดอุดรธานี
อุดรธานี
ชาวบ้านรู้จักแทบทุกคน
มีเบอร์โทรไหมคะ
เชิญเลยครับ
เบอร์โทร
หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด เจ็ด สอง หนึ่ง ห้า แปด แปด ศูนย์ สอง อันนี้หมายเลขโทรศัพท์ของผมนะครับ
ค่ะ
Facebook สุโภชนาสุวรรณภักดี
ค่ะ
ส่วนแม่บ้านหมายเลขโทรศัพท์
ค่ะ เบอร์โทรศัพท์นะคะของคุณครูพัชรีพร ศูนย์ เก้า หนึ่ง ศูนย์ หก ห้า แปด เจ็ด สอง ห้า นะคะ เฟซบุ๊กก็ พัชรีพรสุวรรณภักดีภาษาไทยนะคะ
ค่ะ
หรือติดต่อไปที่ Facebook กนกพันธ์สุมมาศภาษาอังกฤษ รูปแต้มกวินรัตน์สุวรรณภักดี ภาษาอังกฤษได้นะครับ
ก็ได้ค่ะทางสำนักงานเกษตรอำเภอศรีธาตุนะคะ ต้องขอขอบคุณนะคะ คุณพ่อสุพจน์นะคะ และก็คุณแม่พัชรีพรนะคะ ในการเปิดสวนนะคะ ให้ทางสำนักงานเกษตรอำเภอศรีธาตุนะคะ ได้เข้ามาถ่ายทำรายการเกษตรอุดรออนทัวร์นะคะ แล้วก็เป็นการโปรโมทผลิตภัณฑ์นะคะ ผลิตภัณฑ์ของทางอำเภอศรีธาตุนะคะ จากความชอบโดยส่วนตัวนะคะ เกิดเป็นอาชีพเสริมแล้วก็อาชีพหลักนะคะ ที่ว่าสร้างรายได้นะคะ แล้วก็หากใครนะคะที่จะมาเยี่ยมชมสวนนะคะ ก็สามารถเข้ามาชมได้ที่บ้านราชสมบูรณ์อำเภอศรีธาตุนะคะ ก็จะมีทางคุณพ่อคุณแม่นะคะ คอยต้อนรับนะคะ ก็สำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณมากค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ